เรียก CEO ลิซ่า BLACKPINK จึ้งสุด เปิดบริษัทลอย ทะลุขอบศิลปินเดี่ยว ต้องเรียกว่า CEO ลิซ่า BLACKPINK เปิดบริษัทตัวเองลอย ค่ายเพลง ศิลปินเดี่ยว ตอกย้ำความทรงอิทธิพล ส่งเสียงให้ดังยิ่งใหญ่กว่าที่เคย สร้างปรากฏการณ์แบบไม่มีพักสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า ลลิษามโนบาล ศิลปินสาวเคป๊อปที่ทรงอิทธิพลระดับโลก ขยับไปไหนเป็นต้องจับตา เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โพสต์ภาพ portrait สีขาวดำลงใน ไอ จี Story พร้อมระบุข้อความว่า Coming soon และในเวลาต่อมาได้เปิดวันที่ระบุว่า สองทับแปดทับสองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเฉลยแล้วเปิดบริษัทเอง ลาลาลาลิสาเอ็ม แชร์ภาพพร้อมเปิด account ไอ จี แวร์ลอย และเปิดชื่อบริษัทนามว่าลอย พร้อมระบุว่า แพลตฟอร์มที่จะแสดงมุมมองทางดนตรี และวงการบันเทิงของลิซ่า สามารถร่วมกับลิซ่าบนเส้นทางอันตื่นเต้นครั้งนี้ เพื่อผลักดันขอบเขตใหม่ๆไปด้วยกัน ระดับตัวแม่ขนาดนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ หลังจากหลายคนต่างคาดการณ์ว่า เธอน่าจะเปิดค่ายของตัวเองเฉกเช่นเดียวกับ jennie BLACKPINK นอกจากนี้แล้ว ทางหน้าเว็บไซต์ได้ระบุข้อความว่า ลิซ่าในฐานะสมาชิกของ BLACKPINK ผู้ทรงอิทธิพลในวงการดนตรีและแฟชั่น รวมถึงคว้าหลายสถิติจาก Guinness Book ตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นศิลปินเดี่ยวแห่งวงการ เคป๊อป ที่คว้ารางวัลศิลปินเดี่ยว เคป๊อป ยอดเยี่ยมมาแล้ว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ